วันนี้หมิงอยากซดน้ำร้อนๆแทะกระดูกอ่อนเปื่อยๆแล้วก็จิ้มพริกป่นน้ำปลาแซ่บๆนะคะ ก็เลยทำเมนูกระดูกอ่อนตุ๋นยาจีนค่ะ ก่อนเอาไปตุ๋นหมิงมีเคล็ดลับนิดนึงนะคะ คือจะใส่น้ำซอสอเนกประสงค์เสน่ห์ปลายจวักลงไปนิดเดียวคลุกๆหมักไว้ประมาณ 5 นาทีจะทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นค่ะ ส่วนของน้ำซุปหมิงใช้น้ำซุปรสหมูฟ้าไทยใส่1ซองกับน้ำ1หม้อนะคะ จากนั้นก็ใส่ชุดตุ๋นยาจีนที่มีขายเป็นเซตตามด้วยเห็ดหอม แล้วก็ใส่กระดูกอ่อนลงไปเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เบาไฟให้อ่อน แล้วก็ตุ๋นไปประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าวันนี้หมิงเผลอเปิดดูซีรีส์นานไปหน่อยนะคะ รู้อีกทีตุ๋นไป 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ระหว่างรอมาทำน้ำจิ้มแจ่วพริกป่นกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ใช้พริกป่นประมาณ 2 ช้อนชา ใส่ข้าวคั่ว 1 ช้อนชา เติมน้ำปลา บีบมะนาว ใส่หอมแดงซอย เติมน้ำมะขามเปียกนิดนึง แล้วก็ผักชีซอยคนให้เข้ากัน แค่นี้ก็ได้แจ่วแซ่บๆนัวๆแล้วล่ะค่ะ เรื่องตลกของวันนี้นะคะทำไปทำมาเนี่ยต้องเปลี่ยนหม้อค่ะ เพราะว่ากระดูกอ่อนเนี่ยมีเยอะมาก จริงๆอยากจะทำหม้อเล็กๆกินสักถ้วยนะคะ กลายเป็นว่าต้องใช้หม้อใหญ่แทนค่ะ พอกระดูกอ่อนตุ๋นได้ที่หมิงจะใส่ต้นหอมผักชีใบขึ้นช่ายโรยพริกไทยป่นเพิ่มความหอม จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ กินคู่กับแจ่วพริกป่นกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โหบอกเลยว่า แล้วก็ซดน้ำตุ๋นยาจีนอุ่นๆนะคะ มันอร่อยสบายท้องมากๆนะคะ อร่อยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เป็นเมนูที่อยากชวนทุกคนลองทำจริงๆค่ะ ใครกำลังอยากกินอะไรอุ่นๆ ในวันที่อากาศเย็นๆแบบนี้ลองเมนูนี้ดูเลยนะคะ